ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คือนี่มันเป็นเรื่องที่ผมพูดในไลฟ์ ไม่ได้ตอนที่ผมไลฟ์นะ ตอนที่ไนท์กับกิฟไลฟ์เหรอใช่ปะไปบ้างแล้ว คือบางคนอาจจะได้ยินไปแล้ว แต่ว่ามันไม่เชิงไปเที่ยวอ่าง แต่มันคือการไปเที่ยวคาราโอเกะซึ่งมันก็คล้ายๆกัน คือ เมื่อวานซืนเหรอใช่ป่าวะเมื่อวานซืนเนี่ย ตอนที่ผม stream เสร็จพี่สินเขาก็ชวนผมไปกินหมูกระทะใช่ไหมซึ่งไอหมูกระทะร้านที่พี่สินเขาชวนผมไปกินอ่ะมันก็อยู่ห่างไปประมาณ ตีว่านั่งรถไปอ่ะประมาณ15นาที ผมก็ขึ้นรถเรียกรถแท็กซี่แล้วขึ้นแท็กซี่ไปปกติก็นั่งแท็กซี่ผมก็แบบขึ้นไปปุ๊บผมใส่หูฟังเปิดเพลงแล้วก็แบบไม่ได้คุยกับคนขับใช่ปะแต่ว่าไอ้รอบเนี้ยมันเหมือนคนขับแท็กซี่เขาเป็นลุงแก่ๆคนนึงอ่ะแล้วเหมือนเขาชวนคุยตั้งแต่ขึ้นไปเลยผมก็แบบเขาชวนคุยแล้วเขาชวนคุยสนุกผมก็เลยคุยกับเขา15นาทีเนี่ยตอนแรกอ่ะเขาก็ถามว่าหนุ่มเขาเรียกผมพี่เลยนะแต่ว่าแบบลุงแบบน่าจะ60แล้วเหมือนแบบอารมณ์แบบ คุยกับคนขับแท็กซี่นะเขาบอกเฮ้ยพี่นี่พี่จะไปไหนเหรอดึกๆผมก็บอกว่าไปกินหมูกระทะแล้วเขาก็ถามว่าเอ๊ะดึกๆนี่ไปกินหมูกระทะที่ไหนอ่ะคือตอนนั้นอ่ะมันเที่ยงคืนแล้วใช่ไหมผมก็บอกว่าไปกินหมูกระทะที่บาบุญคลองคือบ้านผมมันอยู่ไม่ไกลจากบาบุญคลองมากแล้วพี่สิงห์เขาก็ไปชวนไปกินที่บาบุญคลองเขาบอกเฮ้ยบาบุญคลองมันเปิดด้วยเหรอตอนเที่ยงคืนผมก็บอกว่าบางร้านมันเปิดครับคือมาบุญคลองอ่ะมันจะมีร้านที่แบบว่ามันเหมือนไหตี้เหลาอ่ะร้านในห้างแต่ว่าคือร้านอื่นปิดหมดแล้วห้างปิดหมดแล้วแต่บางร้านเนี่ยเปิดยันแบบตี 3ตี 4หรือบางร้านตี 5อะไรเงี้ยนะผมก็จำเวลาไม่ได้ละไอหมูกระทะที่บาบุญคลองเนี่ยมันเปิดดึก ผมบอกว่าโอ้ยมีลุงคือที่มาบุญคลองเนี่ยมีบางร้านก็เปิดดึกนะเนี่ยที่ผมไปกินเนี่ยก็เปิดดึกแล้วเขาก็ถามว่าเอ้ยแล้วไอหมูกระทะมันราคาเท่าไหร่อ่ะแบบคุยกันไปเรื่อยอ่ะ ผมก็บอกก็199มั้งครับแล้วเขาบอกเฮ้ยพี่ทำไมมันแพงจังเลย ผมก็เฮ้ยหมูกระทะ199แพงเหรอวะคือที่อื่นมันบางทีแบบชุดหนึ่งมันก็ 200-300แล้วนะเนี่ยผมก็บอกว่าเอ้ยมันไม่น่าแพงนะลุงคือผมคิดว่าร้านโดยเฉพาะร้านขึ้นห้างบางร้านเดี๋ยวนี้มันก็ถูกๆก็มีแบบสุกี้ตีน้อยอะไรเงี้ยมันมีถูกๆก็มีผมก็คุยกับลุงแกไปเรื่อยๆตอนแรกคือคุยกันปกตินะลุงแกก็ยังไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ลุงแกก็บอกว่าเอ้ยทำไมแพงจัง199ผมก็บอกว่ามันก็น่าจะถูกนะผมเห็นร้านอื่นแพงกว่านี้แต่ก็คือมันไม่ได้เถียงกันก็แค่คุยกันเฉยๆแล้วสักพักลุงก็บอกเอ้ยพี่เป็นสายกินเหรอเอ้ยนี่พี่เคยไปกินแถวนี้เปล่าไอ้ ตรงเจริญกรุงอะอะไรเงี้ยคือเขาก็พูดถึงถนนเส้นแถวบ้านผมนะมันมีอยู่ร้านนึงอะมันชื่อร้านว่าอะไรนะไอ้ทะเลอะไรสักอย่างอะเขาก็พูดชื่อร้านมาผมจำชื่อร้านไม่ได้ละเขาพูดมาผมก็เลยลอง search ชื่อร้านดูใน Google ผมว่าอ๋อร้านนี้เหรออยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขาบอกใช่ใช่แล้วใน Google น่ะถ้าสมมุติ search ชื่อร้านน่ะมันจะมีบอกราคาเฉลี่ยด้วยปะว่าราคาเฉลี่ยมันประมาณเท่าไหร่เนี่ยลุงบอกเนี่ยผมไม่กินบ่อยนะพี่ร้านเนี่ยมันของแม่งโคตรดีเลยแล้วแม่งมีเยอะมากแม่งมีโอ้โห กุ้งปูมีอะไรให้เลือกมีหอยให้เลือกเต็มไปหมดผมก็ดูราคา600ถึง800 600ถึง800บอกอร่อยไปกินบ่อยแต่หมูกระทะ199บอกแพงผมว่าแบบฮะ อันนี้คิดในใจนะคิดในใจก็ แปลกเว้ย <laughs> ก็อ๋อ ผมก็ ไปกับลุงแกก็บอกดูน่ากินนะลุงเนี่ยอยู่แถวบ้านไม่ไกลเดี๋ยวไว้ผมไปกินเดี๋ยวลองไปดูคือดูมันก็น่ากินอะนะมันก็น่ากินจริง แต่ก็คุยกันไปแล้วเขาก็เลยถามสักพักคุยกันเรื่องอาหารไปเสร็จปุ๊บเขาก็ถามแล้วเนี่ยที่ไปกินเนี่ยกินกับสาวเหรอเขาถามกินกับสาวเหรออ๋อผมบอกไม่ใช่กินกับรุ่นพี่ครับพี่ชาย แล้วผมก็คือเขายังไม่ถามต่อนะผมก็บอกไปกินกับพี่ชายแล้วผมก็บอกว่า ไม่มีสาวแล้วครับเพิ่งเลิกกับแฟนไปเพิ่งอกหักผมพูดไปอย่างนี้ ลุงก็แบบเฮ้ยโห เพิ่งเลิกกับแฟนเหรออย่างงี้ไม่ต้องไปกินข้าวแล้วไม่ต้องไปกินข้าวแล้วเนี่ยแถวเนี้ยเดี๋ยวพาเข้าร้านคาราโอเกะเลยเดี๋ยวลุงพาเข้าร้านคาราโอเกะ <laughs> คือ ผมแบบฮะ <laughs> กูไม่เคยเจอเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอแท็กซี่พาเข้าร้านคาราโอเกะผมแล้วคือคุณนึกออกเปล่าว่า บ้านผมอ่ะคือมันก็ไม่ได้ใกล้กับมาบุญครองมากมันอยู่ในละแวกมันประมาณแบบ10นาที15นาทีและไอ้ conversation ช่วงแรกที่คุยกันเรื่องอาหารเนี่ยมันก็ประมาณแบบ3นาที5นาทีแล้วหลังจากนั้นน่ะคือลุงแม่งพยายามตื้อให้ผมอ่ะ ยกเลิกนัดแล้วก็ไปเที่ยวคาราโอเกะกับลุงเว้ยซึ่งมันค่อยๆแบบว่าเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆคือตอนแรกอ่ะผมบอกว่าเนี่ยผมเพิ่งอกหักมาลุงแล้วเพื่อนผมก็แบบกลัวผมเหงาเขาก็ชวนไปกินข้าวอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่หรอกจริงๆอ่ะคือคน ถ้าพูดกันถึงรายละเอียดนะคนที่เสียใจก็คือปิ่นใช่ไหมผมมันไม่ใช่แต่ผมพูดไปอย่างนั้นเพราะว่าแบบแค่แบบคุยกับลุงใน conversation คือผมไม่ได้รู้จักลุงมาก่อนใช่ป่ะ ก็พูดว่าอกหักลุงก็บอกอ๋อเนี่ยคือเดี๋ยวอย่างเงี้ยโทรน้องโทรไปหาไม่ใช่น้องเนี่ยพี่เขาบอกพี่โทรไปหาเพื่อนพี่เลยบอกพี่อ้างอะไรไปก็ได้บอกท้องเสียบอกไม่ไหวแล้วเศร้าไม่ไปแล้วยกเลิกเดี๋ยว ผมพาไปพี่ไปคาราโอเกะผมบอกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับคือผมนัดเพื่อนแล้วไม่อยากผิดนัดเดี๋ยวเพื่อนเขาโกรธผมบอกโอ้โหเนี่ยคือเนี่ยเดี๋ยวพาไปแจมๆเลยพาไปที่เด็ดเลยนะลืมแฟนแน่นอนลืมสาวแน่นอนเนี่ยเชื่อลุงเชื่อผมพี่เชื่อผมเนี่ยโทรไปยกเลิกเลย <laughs> คือตื้อมากผมก็แบบปฏิเสธผมก็พยายามแบบปฏิเสธแบบไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเพื่อนผมเขาโกรธนะผมเกิดมาผมไม่เคยผิดนัดใครเลย ลุงบอกหูยเนี่ยหูยเดี๋ยวจะเสียดายนะจะเสียดายผมนี่ของเด็ดเลย แล้วผมก็แกล้งถามเลยบอก ผมก็บอก เกิดมาผมไม่เคยเที่ยวเลยครับคือคาราโอเกะนี่มันยังไงเหรอแบบทำเป็นคนไม่รู้เลยไม่เคยไปไหนมาไหนอ่ะไม่เคยไปร้านเหล้าผมเนี่ยผมไม่เคยเข้าร้านเหล้าเลย ไอคาราโอเกะนี่มันยังไงเหรอโอ้โหเนี่ยมันจะมีสาวแจ่มๆมานั่งนะคืออยากได้ใครเนี่ยพี่อยากได้ใครพี่เรียกเลยจะมีสาวแจ่มๆมานั่งโอ้โหอ่ะอ๋อเหรอแล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะมันต้องมีเงินเท่าไหร่เขาบอกอุ้ยพันนิดๆก็ไปได้แล้ว ผมก็แบบคิดในใจ ไอ้เชี่ยลุงตะกี้หมูกระทะ199มึงยังบอกกูแพงอยู่เลยมันเริ่มแปลกๆตั้งแต่มึงบอกว่ามึงไปกินร้านละ600 800บ่อยละ <laughs> บอกเฮ้ยผมไปแล้วผมกลัวติดนะลุงมันโอ้โหผมไม่ค่อยมีเงินมันเป็นพันเลยเหรอแล้วลุงไม่บอกว่าอะไรรู้ป่ะลุงไม่บอกว่าอุ้ยติดจริงติดจริงลุงก็ติดไปบ่อยไปบ่อย <laughs> ผมก็แบบ มึงแปลกกันนะลุงนี่มึงเศรษฐีแอบมาขับรถไปเนี่ยมึงพันกว่ามึงไปบ่อยนะมึงบอกว่า199แพง แล้วคือเขาก็ยังแบบพยายามตื้อไว้เขาเนี่ยพี่เชื่อผมเถอะไปกับผมเดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วยเลยเนี่ยยกเลิกโทรไปยกเลิก ผมแบบโอ้โหเอาขนาดนี้เลยเหรอผมยังบอกไม่ได้ไม่ได้นะบอกเนี่ยโอ้โหผมไม่ไหวแล้วเนี่ยพูดแล้วเงียบเลยโอ้โหคือตอนแรกอะเขาคุยสุภาพมากสักพักอย่างที่ผมบอกมันเริ่มเพิ่มระดับบอกโอ้โหเนี่ยพูดแล้วเงียบเลยเนี่ยโทรไปยกเลิกเดี๋ยวผมไม่คิดค่ารถด้วยไปกับผมผมไปนั่งด้วยอยากไปแล้วเนี่ย ผมแบบ ไม่ได้จริงครับโอ้โหไม่ได้จริงคือผมนัดเพื่อนไว้ครับนัดเพื่อนไว้ <laughs> แล้วลุงแม่งบอกหูเนี่ยพี่คิดดูนะคือไปนั่งกับเด็กนั่งเบียดเบียดเนี่ยแล้วแบบมันจะเอามือเราอะไปจับล้วงนมมัน ไปบี้หัวนมมันได้นะล้วงนมล้วงคือลุงไม่พูดอย่างนี้เลยลุงพูดอย่างนี้เลยนะ แบบไปล้วงนมล้วงนะทำได้เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันอะมันจะเอามือมาล้วงหัวเราผมฟังแล้วผมแบบโอ้โหลุงแม่ง hard sell ชิบหายมึง PR ร้านไหนวะเนี่ยคือลุงไม่โคตร hard sell อ่ะไอ้มันไต่ระดับจริงมันค่อยๆแบบว่าไปเรื่อยๆจริงผมแบบผมก็ใจแข็งผมไม่ได้ครับไม่ได้ คือเพื่อนผมคือผมไม่รู้ว่าจะเอาเหตุผลอะไรมาปฏิเสธแล้วอ่ะผมก็พยายามบอก เพื่อนผมโกรธจริงๆครับลุงผมนัดเพื่อนไว้ผมเป็นคนที่แบบผมไม่ชอบผิดนัดคนผมก็พูดอยู่แค่เนี้ยวนอยู่แค่เนี้ยรู้ไหมบอกเฮ้ยเนี่ยหนุ่มหูยนี่มันหัวโค้งดีแล้วนะนี่เลี้ยวไปถึงแล้วนะคือเส้นที่ผมจะไปอ่ะระหว่างบ้านผมกับมาบุญคลองอ่ะมันต้องผ่านสีลมแล้วคือสีลมอ่ะมันเป็นแหล่งอยู่แล้วนะสีลมมันเป็นแหล่งอยู่แล้วผมแบบ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เอาไว้คราวหน้าแล้วกันไว้คราวหน้าลุงแม่งก็รู้ทันบอกโอ้โหคราวหน้ามันไม่มีแล้วพี่คือกว่าเราจะได้มาเจอกันเนี่ยมันไม่มีทางได้เจอกันอีกรอบหรอก <laughs> ผมบอก เอ้ยถ้าดวงมันสมพงษ์อ่ะถ้าเราจะได้เจอกันอีกอ่ะผมสาบานเลยถ้าสมมติผมเจอลุงอีกนะคราวหน้าผมไปกับลุงเลย <laughs> ลุงมันก็พยายามแบบเซาซีบอกหูยเนี่ย ไม่สนใจเหรอไม่สนใจเหรอพี่เนี่ยแตกเลยนะแตกคามือ <laughs> ผมแบบฮะแตกคามืออะไรวะ คือในคาราโอเกะมันแตกมันคือยังไงอ่ะคือเขาก็ชักให้เราจนแตกในคาราโอเกะเลยเหรอลุงบอกใช่พันกว่าๆเนี่ยนะใช่ลุงมันบอกใช่พี่เนี่ยพันต้นๆน่ะแตกนั่งแตกน้ำแตกในร้านเลยผมแบบเฮ้อที่ไหนวะบอก เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวไว้ผมลองไปดูแล้วกันครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้จริงเดี๋ยวไว้ผมลองไปดูลุงแม่งบอก โอ้โหไม่ได้คือถ้าสมมุติไปเองไปลองเองเนี่ยอาจจะเจอร้านที่ไม่ดีร้านเนี่ยเด็ดเลยร้านนี้เด็ดเลย <laughs> คือลุงแม่งได้เปอร์เซ็นต์แน่ๆแม่งถือหุ้นแน่ๆคือแม่งจะเอาแต่ร้านนี้แหละ ผมก็ถามแบบเฮ้ยมันใช่เหรอคือเขาซัดกันในร้านเลยเหรอบอกใช่เนี่ยคือเนี่ยพี่ก็ล้วงมันเต็มที่เลยแล้วมันก็ชักคุยพี่น้ำแตกในร้านเนี่ยแหละหรือถ้าพี่ไม่ชอบนะพี่อยากจะไปแตกที่อื่นนะก็จ่ายเพิ่ม 1,500 อะไรเงี้ยโหข้อมูลแม่งมาเต็มราคาแม่งแน่นมากคือแบบราคานี่มาเป๊ะผมแบบ โอ้โหมัน ไม่ได้จริงครับไม่ได้จริงก็ผมก็พูดปฏิเสธอยู่งั้นลุงมันก็เล่าสาธยายมันก็แบบโหมันนู่นนี่นั่น จนถึงมาบุญครองอ่ะ พอถึงหน้าบุญครองเขาก็จอดตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ ผมก็จ่ายเงินแล้วผมก็ลง คือแบบ แม่งเป็น conversation คุยกับแบบคนขับแท็กซี่ที่แบบว่าแม่งสนุกที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะคือในชีวิตผมก็แบบผมไม่ค่อยได้คุยกับคนขับแท็กซี่หรอกอย่างที่ผมบอกผมเป็นคนเนี่ยผมขึ้นรถผมก็ใส่หูฟังแล้วนั่งฟังเพลงนานๆก็จะได้แบบว่ามี conversation กับคนขับแท็กซี่ทีแต่ว่าแบบอันนี้เนี่ยแม่งแบบว่าแม่งพีคจริง <laughs> แม่งพีคจริง โอ้โหแล้วแบบผมคิดไม่ออกเลยว่าไอ้เชี่ยสมมุติว่าแบบภายในเร็วๆนี้อ่ะแม่งได้ไปเจอลุงอีกรอบอะไม่จะเป็นไงวะคือแบบถ้าแบบผมได้ขีดมันขีดเขี่ยให้เฮียเดินอะมันแบบมันไปเจออะ <laughs> แบบลุงแม่งขึ้นมาอ้าวพี่จำผมได้เปล่าเสียงลุงแม่งงี้เลยเสียงลุงแม่งงี้เลยพี่จำผมได้เปล่า แบบเสียงมันจะแบบสูงๆนิดนึงอะเสียงลุงอะ <laughs> แม่งโดนแน่นอน คือแบบเสียงลุงแม่งติดหูผมจะจัดอะส่วนใหญ่คนแก่ๆเขาฮาแค่เหงาผมก็รู้คุยสนุกดี เชี่ยผมน่าจะขอเบอร์ลุงไว้ว่ะผมน่าจะแบบเอางี้ลุง เอาเบอร์มาเลยดีกว่าผมว่างๆนะผมไปผมพาเพื่อนผมไปด้วยลุงได้พี่ลุงได้หุ้นส่วนใช่ไหมเนี่ยได้ค่าส่วนแบ่งใช่ไหมเดี๋ยวพาเพื่อนไปด้วย น่าจะขอคอนแทคเอาไว้ บ่วงแอบไปแตกวะเนี่ยโอ้โหผมจะแตกผมก็แตกที่บ้านได้คือผมไม่ได้จะแบบโอ้โหต้องไปแตกอะไรขนาดนั้น ก็ไปเปิดประสบการณ์ไงดูดิว่าลุงจะพาไปร้านไหนเด็ดจริงเปล่าแต่มันก็เท่านั้นแหละไม่น่าจะไม่ได้เจอกับลุงอีกแล้วก็ผมก็ถามบอกเนี่ยถ้าได้เจอกันอีกเนี่ยเดี๋ยวไปผมถามว่าลุงขับอยู่แถวไหนลุงบอกโอ้ไม่ได้มาแถวนี้หรอกผมขับอยู่นู่นพี่ขับอยู่รามอินทรานู่นลุงอาจจะดูไลฟ์อยู่ ผมว่ามันที่ลุงพูดก็ถูกนะ ผมขับรถมาลุงเขาบอกโอ้พี่ผมขับรถมาเนี่ยแม่งกี่สิบปีแล้วไม่เคยเจอลูกค้าหน้าเดิมเลยว่าครั้งหน้ามันไม่มีแล้วนะเนี่ยมันต้องครั้งนี้แล้วมันต้องครั้งนี้ <laughs> ลุงแม่งแบบ hard sell จัดๆคือบอกว่าถ้าคนที่แบบว่าแม่งไม่กล้าปฏิเสธคน <laughs> น่าจะโดนลุงพาไปแตกละ <laughs> ลุงแม่งจะพาเข้าแบบแหล่งละผมแบบ แม่งแบบพูดปฏิเสธแล้วปฏิเสธอีกลุงมันก็เอาจริงๆนะลุงแม่งไม่น่ามาขับแท็กซี่เลยแม่งน่าจะไปเป็นเซลแมน ขายเก่งชิบหาย ถ้าพี่เจงไปแล้วแต่สาวคาราโอเกะสักลายผมหอมกูบอกเลย chat ระวังหมดตัวโอ้โห
เอาล่ะ คุณคิดว่าเมื่อกี้จริงถึงตรงไหนบ่วงตอบปัดหรือตอบไปตรงไหนจริงหรือจ้อจี้
เฮ้ยจริง 100% ผมว่าไปกินข้าวกับพี่ศิลป์ไงมีหลักฐานมื้อนั้นผมจ่ายด้วยปกติผมไปกินข้าวกับพี่ศิลป์น่ะจะสลับกันเลี้ยงไงผมเลี้ยงมื้อนี้เลี้ยงมื้อต่อไปพี่ศิลป์เลี้ยงอะไรเงี้ยสลับกันแบบขี้เกียจมานั่งหาน่ะก็ใช้เป็นวิธีสลับกันเลี้ยงมีหลักฐานว่าไปกินครับจ่ายเงินเนี่ยคุณเห็นป่ะ นักล่าหมูกระทะเนี่ยอ่ะแม่งมองไม่เห็นอีก นี่ผมมีหลักฐานนะนักล่าหมูกระทะกินตอนเที่ยงคืนจ่ายเงินตอนตีหนึ่งเนี่ย800กว่าบาทเนี่ยเห็นป่ะนี่ โอ้โหผมมีหลักฐานนะครับ800ทำอะไรบ้างกินนักล่าหมูกระทะทำอะไรกินหมูกระทะไงหลักฐานปลอมโอ้โห อะไรวะเนี่ย นักล่าหมูกระทะไม่ใช่บุฟเฟ่ครับ มันจะแบบว่าสั่งมาเป็นเซตแต่มันเซตหนึ่งมันก็เซตใหญ่สุดมันกินได้ 3-4 คนอ่ะมันไม่199ไม่ก็199ผมก็ตอบลุงชวนคุยก็ตอบไปงั้นแหละมันไม่ใช่บุฟเฟ่ครับนักล่าหมูกระทะแต่800ไม่ได้กินกัน2คนนะไปกัน3คนมันก็ตกคนละเท่าไหร่อ่ะ200กว่าบาทใช่ป่ะแล้วผมคนกินเยอะถ้ามันไม่ใช่คนกินเยอะมันก็ตกคนละแบบ200อ่ะก็199ป่ะวะ800ลวงได้ไหมกินหมูกระทะ ล้วงอะไรไปกินหมูกระทะโอ้โห จะรู้อย่างเดียวเลยวันๆน่ะลุงเขาบอกแพงเลยไม่ไป เผลอๆลุงแม่งส่งผมเสร็จแม่งวกเข้าไอ้นี่แล้วเนี่ยวกเข้าคาราโอเกะ